สายสะโพกปลดปล่อยความเครียดที่มีออกมาให้หมดโยกแล้วโขกโยกแล้วโขกอีคิมมา
กูต้องคลายเครียด
3 4
ไอ้จ้ามาซอยปีแน่ ปูหนีบอีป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 ีเจ็บหลายปูหนีบอีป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 ีเกือบตายมาเอาอีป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 ีแน่ไอสิขาดสิตายย้อนว่าปูหนีบปี ปูหนีบอีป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 ีเจ็บหลายปูหนีบอีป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 ีเกือบตายมาเอาอีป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 ีแน่ไอสิขาดสิตายย้อนว่าปูหนีบปี
โอ๊ย หนูเอากาแฟมาเสิร์ฟพี่อะจ๊ะ เอาวางไว้ตรงโต๊ะว่างๆตรงนั้นเลย
จ้า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน น้องไอพาลี
น้องไอพาลี
คือพอดีจะเข้ามาทักทายพี่เคที่อะครับ เลยอาสาเอากาแฟเข้ามาให้ด้วย
ขอบคุณค่ะ
แล้วนี่ คิดว่ากำลังทำอะไรกันอยู่เหรอครับ
คือ พี่กำลังจะทำ
ผมว่ามันไม่ใช่
คือมันไม่ใช่อย่างที่น้องคิดนะคะ คือพี่อธิบายได้ค่ะ คือว่าจริง
ตัวปลอม เพราะถ้าพี่เคที่เนี่ยเป็นแฟนเพลงของน้องพรจตุพรตัวจริง
ฮะ
ต้องรู้สิครับว่าเขาเต้นแบบนี้
ไอ้จ้ามาซอยปีแน่ ปูนี่อีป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 ีเจ็บหลายปูนี่อีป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 ีเกือบตายมาเอาอีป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 ีแน่ไอสิขาดสิตายย้อนว่าปูนี่ปี